พี่น้องที่รัก ปัญหาเนี่ยอยู่กับเรานานไหม ปัญหาอยู่กับเราได้ไม่นานครับ ถ้าวันเนี้ยคุณผู้ฟังรู้สึกว่ามันยาก ท่านลองทำใจให้นิ่ง ตั้งหลักครับ เผชิญหน้าด้วยสติครับ ไหวก็ไปต่อ ไม่ไหวก็อดทนแล้วก็รอครับ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆ ดีขึ้น เรื่องแย่ๆ มันก็แค่การเปลี่ยนแปลงของชีวิต ยอมรับ เรียนรู้ ยิ้มสู้ แล้วก้าวไปข้างหน้า เชื่อเถอะครับว่าในทุกๆ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีสิ่งดีๆ รออยู่ข้างหน้าเสมอ รักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ทำอย่างนี้วนเรื่อยไป จนกว่าเราจะสิ้นอายุขัย เท่ากับว่าเราก็กำไรชีวิตแล้วครับ ชีวิตใช้เหมือนกันแต่เรามีความสุขมากกว่าน่ะ หนึ่งวันมันสั้น สั้นจนกอดยามเช้าแทบจะไม่ทันไร ยามเย็นก็มาอยู่ในมือแล้วฮะ หนึ่งเดือนก็แสนสั้น สั้นจนยินดีกับเงินเดือนไม่ทันไร รายจ่ายก็มากระชากไปหมดแล้วครับ หนึ่งปีแสนสั้น สั้นจนเชยชมฤดูหนาวไม่ทันไร ฤดูร้อนก็มาให้สะสางกันซะแล้ว ชีวิตมันแสนสั้นครับ สั้นจนสนุกกับชีวิตหนุ่มสาวไม่ทันไร ความชราภาพก็มาเหมือนอาจารย์อภิชาติแบบนี้เนี่ยนะฮะ ชีวิตมันผ่านไปแล้ว แต่คนเรารู้ตัวช้า ดังนั้นจงหัดทะนุถนอมให้เป็น ทะนุถนอมอะไร ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหาย เพื่อนเรียน เพื่อนร่วมงาน ที่ได้คบค้ากันมา ได้ร่วมรบกันมา บนเส้นทางชีวิตด้วยกัน เพราะเมื่อเฉียดไหล่ผ่านไปเนี่ยอาจจะไม่มีวันได้พบกันอีก หลังอายุ 20 จะอยู่บ้านเกิดหรือไปต่างเมืองก็เหมือนหัวหกก้นขวิด ที่ไหนก็อยู่ได้ หลังอายุ 30 จากกลางวันหรือกลางคืนก็สู้ได้ทั้งอดทน บางทีไม่ได้นอนกี่วันก็ไม่เป็นไร แต่หลังอายุ 40 วิทยาฐานะสูงหรือต่ำไม่ใช่เรื่องสำคัญละ เรียนไม่สูงแต่อาจจะหาเงินได้มากกว่า หลังอายุ 50 จะสวยหรือขี้เหร่มาก่อน ตอนนี้หน้าตาเริ่มเหี่ยวย่น ก็ดูแก่พอๆ กันฮะ หลังอายุ 60 จะเคยมียศสูงตำแหน่งยศอะไรก็ตาม มันจะไม่เหมือนกันละ เราทุกคนจะกลับมาเท่าเทียมกัน เพราะเกษียณแล้วไงฮะ ลงจากตำแหน่งแล้ว แล้วถ้าหลังอายุ 70 อ่ะ จะอยู่บ้านหลังใหญ่หรือหลังเล็กก็เท่านั้นนะฮะ เพราะเดินเหินไม่คล่องแล้ว มีที่ให้ขลุกตัวเพียงมุมหนึ่งก็แฮปปี้แล้ว เมื่อชีวิตของเราเนี่ยได้เดินเกือบจะถึงปลายทาง ลองหันกลับไปดูอีกที คุณจะรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ อย่าคิดว่าตัวเองแน่ หรืออย่าไปอิจฉาใคร อย่าไปเสียใจกับสิ่งใด เพราะชีวิตมันแค่นี้จริงๆ ครับคุณผู้ฟัง